อุ้ยพี่น้องว้าอุ้ยบลือบหึมแห้งพี่น้องคะอุ้ยหน่วยใหญ่แห้งเบิ้งค่ะเบิ้ง บาดพี่น้องเอ้ย ทุกคน มาค่ะมาค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้ามาพอกับตุกกับบละคือเก้าค่ะทุกคนค่ะในช่องแซ่บแฮง Channel มาค่ะพี่น้องมื้อนี้ตุกพาพี่น้องมากินหอยปังต้มค่ะพี่น้องค่ะได้อันแซ่บๆก็เลยส่วนพญายละมากินน้ำค่ะพี่น้องมาเด้อค่ะจิ้มหอยน้ำกันค่ะพี่น้องค่ะหอยน้อยใหญ่ๆ อุ้ยไม่ออก <laughs> เนี่ย
เสียดาย นี่ครับตัวใหญ่ๆเลย ออกมา
พี่เราสุดยอดอ่ะ
อ่ะให้
ขอบคุณหลายๆด้วยค่ะ
ตัวไหนเมื่อกี้ตัวนี้อ่ะ
พี่น้องคะ นี่ค่ะ
โอ้ยน่ากินมากเลยครับเนี่ย
นี่เบิ่งพี่น้องโอ้พี่น้องคะมามามาค่ะ ข้าวเหนียวค่ะพี่น้อง
ฟินเวอร์ อ่ะเอามาเอามาลูกเอา เดี๋ยว
เป็นการแกะหอยแบบ
ประณีตมาก ต้องเอาให้ได้ ออกมา
อันผู้อื่นเขากินเขาแบบแกะหอยแบบนี้แหละ
อ้าวแมนบ่
เขาแบบเปลือดออกเลยนะ อันเท่านะ10 นิ้วซอยกันกับพี่น้องอยากได้ดากมัน น้ำจิ้มสมๆแซ่บๆพี่น้องคะ เอาข้าวเหนียวจิ้ม กวางตุ้งหน่อย <laughs> ไม่ได้ขาด
ไม่ออก
อยากหอยโตใหญ่พี่น้องเบิ่ง อุ้ยพี่น้องว้าอุ้ยเบิ่งเบิ่งแห้งพี่น้องคะอุ้ยหน่วยใหญ่แห้งเบิ่งค่ะเบิ่ง บาดพี่น้องเอ้ย ทุกคน มาค่ะมาค่ะ อยากได้แบบตอนบักพริก อือหือ
ได้เหมือนกัน
เอาเลยเจ้า
ได้เหมือนกัน รอบที่แล้วไม่ได้กินกับเขา
ระวังน้ำแตกใส่ปาก สมัครเด้อ น้ำได้อยู่
อืม
เอาไปแล้วไม่ให้ละพลาด แซ่บกว่าพี่น้องของมาก
อืม
โอ้โห ขอบคุณพี่น้องที่แนะนำการต้มมาเด้อค่ะเด้อขอบคุณหลายๆค่ะ นี่เขาว่ามันมีน้ำให้จิกน้ำมันออกก่อนแมนบอกโอ้ตุกจิกแล้วก็บ่มีน้ำเลยพี่น้องเนาะ
อืม
เห็นไผเพิ่นว่าต้องจิกน้ำจึงออก
จิกไม่ถูกที่หรือเปล่า หรือว่าหมดแล้ว
บ่นี่ไง เออ
อืม
โอ้พี่น้องคะ ถูกใจคักค่ะมื้อนี้ อยากได้ต้นบักพริก มาค่ะ ไว้ไปเคาะเอาน้ำหลัง กระบวงตักสด
เออ
สะใจเลยเนาะ
มาแล้วครับ อืม
ถูกใจคัก เฮาหาวิธีต้มบักหอยตั้งโดนตั้งนานเนาะ ขอบคุณพี่น้องทาง YouTube นะค่ะเพิ่นเขามาบอกว่าให้ต้มแบบไหน ทุกคน อ้าวพญาลักคือบทเต็มกระบวงค่ะ
เนี่ย
ไม่ได้ค่ะน้องมี่
อืม
ไม่ได้ผ่า
มีสิ
มีสิเอาเบิ่งเด้อ หมูพี่น้องว้า น้องคะ นี่โอ้น่ากินมาก
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับอะไรล่ะ เฮ็ดเอาเองดิล่ะ คอยว่าแม่นผู้เสียสละได มากครับพี่น้องคะ
เบิ่งเด้อครับ เนี่ยมันไม่มาอีกแล้วเนี่ย อย่างนี้ก็ได้
แบบ ถูกใจค่ะกับพี่น้องคะ ได้อีกแล้วอ๋อ หายกันไหนอ๋อ
อืม
สงสารพญละ โอ้ตัวนี้น้ำแตกออกเลยบอกเพราะเขาอันนี้
อืม
น้ำบอกหอยลงแน่ น้ำจิ้มตุก
อ๋อ
ตัวนี้คือสิบได้ นี่แหละ แต่ก็ได้สัดส่วนใหญ่เนาะต้มแบบนี้เนาะ
อืม
ต้องวิธีที่เขาบอก คอยเพิ่งแกะไปได้2หน่วยเอ้ย3หน่วย ผักกระบงนะ
อืม อ่า
เอาบงสดสะใจครับพี่น้องค่ะ เดี๋ยวซดน้ำจิ้มน้ำ ขออภัยในการใส่กระบวงอันเดียวกันนะพี่น้อง หากระบวงมาเห็นอันหนึ่ง เลิศมาก ทุกคนวันนี้คือ ดีใจที่สุดเพราะว่าตุ๊กแกะบอกหอยตุ๊กเคยได้แบบนี้กับพี่น้องค่ะไพซิว่าเวอร์ก็ว่าเท่านะแต่ว่าคนมากินบอกหอยแล้วแกะบันไดดากรอบนี้ได้แบบ
เกือบทุกตัว อีกแล้วตัวนี้อีกแล้ว นี่อีกแล้ว นี่อีกแล้ว
เบิร์ดบ่
เบิดแล้ว
แซ่บแฮงพี่น้องวันนี้ถูกใจคัก เมนูมาก เดี๋ยวกินน้ำก่อนเลยค่ะพี่น้องค่ะแล้วสิมาอำลาค่ะ เบิร์ดละค่ะทุกคนค่ะมื้อนี้ตุ๊กกับบลากับพาพี่น้องมากินต้มหอยปังกับน้ำจิ้มส้มๆน้ำจิ้มที่ใสนี่เพราะว่าอันน้ำหอยปังมันลงไปเด้อค่ะพี่น้องค่ะบ่แม่นว่าน้ำจิ้มเจลเลวได้พี่น้องเดี๋ยวสิว่าตุ๊กคือคลิปน้ำพริกกะปิอีกค่ะพี่น้องค่ะเอาละค่ะจะได้ตุ๊กก็ขอขอบคุณพี่น้องทางช่องทาง YouTube เนาะที่แนะนำการต้มหอยปังมาให้ตุ๊กมากินบักหอยค่ะแต่ว่าคือเฮาก็ต้มบ่เป็นเนาะก็เลยแกะบ่ได้ก้นมันนะคะพี่น้องค่ะก็ขอบคุณหลายๆค่ะมื้อนี้ตุ๊กกินข้าวแซ่บแห้งถึงใจแห้งแม่กับเมนูนี้ค่ะเอาละค่ะถ้าใครมักเมนูนี้มาคลิปนี้ตุ๊กฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจในการให้คลิปให้เฮาสองคนนำเด้อค่ะไว้พอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ